โอเคค่ะทุกคนในคลิปนี้นะคะ พี่หวานจะมาทำการเอาชีวิตรอดแปลงร่างเป็นเปรตหัวลำโพง1วันนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งการผจญภัยในการเป็นเปรตของหวานนะคะ ทุกคนทำให้เราได้ไปเจอหมู่บ้านเปรตนั่นเอง ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีเปรตหัวลำโพงเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนมีหนำซ้ำยังมีราชาของเปรตอีกต่างหาก ซึ่งเราจะโดนทำร้ายหรือจะโดนต้อนรับอย่างดีหรือเปล่าก็ต้องไปดูในคลิปกันเอาเองนะ แต่ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หวานด้วยนะทุกคน เอาใจช่วยพี่หวานด้วยนะงั้นก็ไปดูคลิปกันเลยยาฮู
ก่อนจะไปดูคลิป น้องๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หวานแล้วก็โมจิด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วงั้นก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่า ยาฮู
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงนั่นเองเนาะยูฮูคือวันนี้นะคะทุกคนเรามาทำการเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยทุกคน แต่ว่าสิ่งที่พิเศษในวันนี้นะคะ ทุกคนพี่หวานได้ทำการเพิ่ม mod มาหนึ่งอย่าง นั่นก็คือ mod เปลี่ยนร่างนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่ง mod นี้นะคะ ทุกคนมันจะเป็นการสุ่มว่าวันนี้เราจะได้แปลงร่างเป็นตัวอะไรนั่นเอง ซึ่งคลิปก่อนหน้านะคะ ทุกคนที่พี่หวานได้ทำการแปลงร่างเป็นผึ้งนะคะ ทุกคนก็คืออันนั้นเราตั้งใจเปลี่ยนร่างนะแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นการสุ่ม ซึ่งไม่แน่นะคะ ทุกคนเราอาจจะได้เป็นสัตว์ หรือว่าอาจจะได้เป็น SCP หรือว่าสัตว์ประหลาดก็ได้ใครจะไปรู้ ซึ่งในคลิปจะเป็นยังไงทุกคนก็ไปติดตามชมกันได้เลยเป็นกำลังใจให้พี่หวานด้วยนะงั้นก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่ายาฮูโอเคนะคะ ทุกคนในขั้นตอนแรกนะคะ พี่หวานก็จะทำการตัดไม้แล้วก็น่าจะหาของ และพี่หวานก็คิดว่าพี่หวานจะลงเหมืองด้วยนะ แบบว่าหาของหาพวกหิน พวกเหล็กแล้วก็ทอง หรือว่าอาจจะหา diamond อะไรงี้ทุกคนเราจะได้ full ของไว้ก่อนนะ แล้วก็ตรง biome ที่เราเกิดนะคะ ทุกคนมันจะมีหมู่บ้านด้วยเห็นไหมซึ่งพวกอาหารเนี่ยเราไม่ได้ขาดแคลนเลยเราก็แค่มาขโมยของหมู่บ้านของชาวบ้านเท่านั้นเอง ซึ่งอาหารนะคะ ทุกคนไม่ได้ขาดแคลนเลยเราก็แค่ทำการมาขโมยชาวบ้านนะเฮ้เฮ้เฮ้ฉันไม่ได้ตั้งใจนะฉันขอโทษด้วยที่ต้องขโมยแต่ว่าฉันต้องกินเพื่ออยู่รอดนะซึ่งตอนนี้นะคะ ทุกคนพี่หวานจะทำการขออาหารก่อนนะฉันไม่ได้ขโมยนะมันเป็นการขอคือฉันขอแล้วชาวบ้านฉันขออาหารได้ไหมได้สิเอาไปเลยโอ้ขอบคุณมากเลยนะใจดีจังเลยฮ่าฮ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวพี่หวานจะลองหาดูนะว่าบ้านหลังไหนที่มันมีของขอปีนขึ้นก่อนชึบ น่าจะเป็นหลังนี้นะทุกคนไหนดูซิมีของอะไรบ้างฉันขอดูหน่อยนะไหนขอเข้าดูหน่อยนะคะ เหมือนมันจะมีเฮ้ยอะไรอะทุกคนเป็นเหมือนลูกดอกเลยอะหรือว่าเราเข้าใจผิดไป แล้วก็มีหัวใจมีอันนี้เป็นอะไรอะแล้วก็มีขนมปังแล้วก็มีโต๊ะ craft ด้วยทุกคนอันนี้เหมือนจะเป็นโต๊ะ craft ที่เราไม่ต้อง craft แล้วก็น่าจะสามารถ craft ได้แบบเอ๊ะอ้าวทำไมกินได้ล่ะเนี่ยเดี๋ยวขอลองกินนะทุกคนชึบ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  อะไรอะ unlock อะไรอะก็เฮ้ อ๋อเฮ้ยทุกคนโคตรเจ๋งอะก็คือโต๊ะ craft ที่เรากินไปเมื่อกี้นะคะ มันจะเป็นโต๊ะ craft ที่สามารถกดปุ่มเนี่ยทุกคนเราสามารถ craft ของได้ในตัวเลย โดยไม่ต้องสร้างโต๊ะ craft ขึ้นมานะคะ ไหนดูซิเดี๋ยวหวานจะลอง craft ที่ขุดให้ดูแล้วกัน โอเค ตอนนี้นะคะเราทำการแปรรูปแล้วเดี๋ยวหวานจะ craft stick เฮ้ยเฮ้ยโคตรเจ๋งอะอุ้ยทุกคนอันนี้หวานชอบมากเอาอันนี้ละกันเอาที่ขุดหินเฮ้ยทุกคนนะคะได้จริงๆเฮ้ยในการเอาชีวิตรอดนะหวานไม่เคยได้ลองเลยหวานนึกว่ามันจะเป็นแบบเหมือนเครื่องมือแต่นี่มันเป็นของกินน่ะโอเค ทุกคนตอนนี้นะคะ มันก็มืดแล้วเดี๋ยวหวานจะทำการขุดหินนะแต่ว่าหวานไม่อยากลงเหมืองตอนนี้เพราะฉะนั้นหวานจะทำการขอขุดหินจากบ้านของนายหน่อยนะชาวบ้านโอเคทุกคนขุดไปเลยเอาตามที่เราต้องการเลยนะคะ ชาวบ้านคงไม่ว่าเราใช่ไหมบ้านนายมีตั้งหลายหลังเลยฉันขอหน่อยนะ
A few minutes later.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ พี่หวานก็ได้ทำการขุดหินมาแล้ว แต่ตอนนี้นะหวานกำลังวิ่งตามหาบ้านที่มันมีเตียงอยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้มันมืดแล้วหวานไม่อยากลงเหมืองตอนมืดๆค่ำๆไม่เช่นนั้นหวานจะตายแน่ๆเลยนี้ ขอพี่หวานขอตามหาเตียงก่อนนะคะ ทุกคนชาวบ้านในมุงอะไรกันเนี่ยเขาน่าจะกำลังประชุมอะไรกันสักอย่างทุกคนโอ้โหคนเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นไปก่อนแล้วนะ บ้านมีเตียงไหมมีหลังไหนมีเตียงหรือเปล่าฉันขอเตียงหน่อยนะฉันแค่อยากนอนหลับสบายๆก็เท่านั้นเองคือมีเตียงไหมเอ่ยไม่มีเตียงเลยอ่ะ
1 hour later.
โอ้ยทุกคนตอนนี้นะคะหวานก็ได้ทำการสู้กับ skeleton โอ้ยมันจะตายทุกคนมันจะตาย หนีก่อนอุ้ยอันตรายจริงๆทุกคน skeleton ที่มันมีปืนเนี่ยอุ้ยมันอุ้ยทุกคนซอมบี้นั้นจ้องจะเล่นคุณ อุ้ย skeleton ตามเรามาบอกว่ามันจะขึ้นมาไม่ได้นะ อย่าตามฉันมาอุ้ยทุกคนมันจ้องจะเล่นเราแย่แล้วงั้นก็ทุกคนภารกิจในการตามหาเตียงเพื่อนอนให้มันเช้านะคะ ทุกคนก็ต้องรอไปก่อนเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการรอจนกว่ามันจะเช้านะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้หวานด้วยนะ
2,000 years later.
โอ้ยแสบตาจังเลยโอ้ยทุกคนมันเช้าแล้วนี่อุ้ยโอ้โหอุ้ย skeleton ตัวนั้นกำลังจะตายทุกคนมันโดนไฟไหม้เอาซี่ตายไปเลยซี่แกยิงฉันไว้ตั้งเยอะเมื่อคืนน่ะไหนดูซิโอเคทุกคนซอมบี้แล้วก็ skeleton ตายหมดแล้วเพราะฉะนั้นทางสะดวกโอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราจะทำการเตรียมเสบียงไว้เยอะๆนะเพราะว่าเราจะต้องลงเหมืองกันซึ่งการลงเหมืองแปลว่าเราจะต้องสิงอยู่ในถ้ำนานมากๆเลยเพราะฉะนั้นเราต้องหาอาหารไว้เยอะๆนะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้ที่เห็นอยู่นะคะก็คือหวานกำลังทำการขโมยเตาเผานั่นเองเพราะว่าหวานไม่อยากแบบว่าคราฟเยอะนะคะทุกคนมันจะใช้ทรัพยากรสิ้นเปลืองไปหน่อยเดี๋ยวหวานจะทำการทำขนมปังนะคะทุกคนจะได้กินเยอะๆโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพี่หวานได้ทำการลงเหมืองมาแล้วนะอุ้ยทุกคนหวานเจอเหล็กด้วย ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะหวานได้ทำการอัพที่ขุดเป็นแบบหินแล้วนะเดี๋ยวหวานจะทำการอัพที่ขุดเป็นแบบเหล็กบ้างนะทุกคนมันจะได้ขุดเร็วๆแล้วก็ประสิทธิภาพเยอะขึ้น
A few minutes later.
โอเคทุกคนเราทำการเผาเหล็กกันเลยดีกว่ารอไปก่อนนะเพราะว่าเราจะทำการหาของเพิ่มนั่นเองอุ้ยเหมือนตรงนี้มันจะมีลาวาอยู่นะ ตรงนั้นจะเป็นทางตันหรือเปล่าเนี่ย ไปไงดีวะเนี่ยอย่างนี้แล้วกันฮึบโอ้ยโอเค โอ้เหมือนมันจะเป็นทางแยกนะทุกคนไปไหนดีวะขวาลายซ้ายดี เอ้ยดูซ้ายก่อนแล้วกัน ไหนดูซิอุ้ยทุกคนเสียงทำแบบอืดอย่างนี้เลยอะ โอเคทุกคนเดี๋ยวหวานจะทำการขุดหวานจะทำการขุดฐานเพิ่มนะคะทุกคนเผื่อเราจะเอาไปทำทอสเพิ่มนะแล้วก็หวานจะทำการขุดบล็อกเยลลี่ไปด้วยนะทุกคนเอาไปเผาแล้วก็มาทำเป็นอาหารได้มาทำเป็นเยลลี่หนุบๆหนับๆกินทุกคนแล้วมันก็อิ่มเร็วด้วยโอเคเดี๋ยวหวานจะขุดไปให้หมดเลยไหนมีอีกหรือเปล่าโอเคเอาเพิ่มเอาเพิ่มเอาให้คุ้มเอาให้คุ้มมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดโอเคน่าจะหมดแล้วแหละแล้วก็อุ๊ยอันนั้นน่าจะเป็นเหล็กหรือเปล่าไหนดูซิโอเคทุกคนเดี๋ยวหวานจะทำการต่อบล็อกขึ้นไป ฮึบฮึบ จะไม่จะวางเกณฑ์ซะหน่อยโอเคฮึบโอเคโอ้ทุกคนเหมือนที่ขุดของเรามันใกล้จะพังแล้วอ่ะเดี๋ยวหวานต้องรีบไปเผาเหล็กแล้วแหละตอนนี้ไม่สนใจนะคะทุกคนเราจะทำการขุดบล็อกไปก่อนนะฮึบแล้วตรงนี้อ่ะทุกคนเหล็กเยอะมากๆเลยอ่ะ เฮ้ยถือว่าเรามาถูกทางแล้วเนี่ยทางซ้ายเนี่ยเดี๋ยวเราไปทางขวาทุกคนอาจจะเจอพวก monster ก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหม
1 hour later.
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะหวานขุดได้มาเยอะมากๆเลยประมาณ12อันแล้วนะเดี๋ยวหวานจะทำการเผาแล้วก็อุ้ยอุ้ยระวังระวังอึบโอเคอึบอึบโอเคโอเคเราได้มา3อันแล้วได้เป็นที่ขุดเหล็กพอดีเลยเดี๋ยวเราจะทำการเผาเพิ่มนะแล้วก็เอาไม้ของฉันคืนมาเอาถ่านไปแทนนะตอนนี้นะคะทุกคนก็ได้แค่รอแล้วก็รอโอเคทุกคนตอนนี้นะคะหวานได้ทำการเผาเหล็กแล้วนะก็ได้มาประมาณ15อันเดี๋ยวหวานจะทำการครับที่ขุดเหล็กกันดีกว่าโอเคโอ้ตอนนี้ที่ขุดหินของเราได้ทำการผ่านศึกมาเยอะมากๆเลยแล้วก็ที่ขุดไม้ของเรานะคะทุกคนพังไปแล้วงั้นก็ RIP นะเจ้าหนูทั้งสองตอนนี้เรามีอันใหม่แล้วทุกคนหวานลืมเผาเยลลี่เลยอะโอเคทุกคนหวานขอทำการเผาเยลลี่ก่อนนะ
A few minutes later.
หลังจากที่หวานได้ทำการเผาเยลลี่นะแล้วก็หาเหล็กมาเพิ่มตอนนี้นะหวานลงมาข้างใต้ของเหมืองของถ้ำแล้วนะคะทุกคนซึ่งตอนนี้มีทางแยกอีกแล้วทำไมตรงนี้มันเป็นรูเล็กๆแบบนี้อ่ะ แล้วตรงนั้นเหมือนจะเป็นปากถ้ำแล้วอ่ะงั้นคงจะมีทางเดียวแล้วแหละทุกคนงั้นก็ไปทางนี้แล้วกันอุ้ยมีเยลลี่อีกแล้วอ่ะแต่ว่าเรามีตั้ง15อันแล้วอ่ะงั้นก็ เอ๊ะ ทำไม ทางนี้มันแปลกๆอ่ะ มันเหมือนมีใครมาขุดไว้เลยอ่ะเดี๋ยวนะนี่เราก็อยู่เซิร์ฟคนเดียวนี่ทำไมทางมันแปลกแบบนี้อ่ะทุกคนเคยเจอเหมืองที่มันเป็นทางแบบนี้ไหมอ่ะ ไม่แน่ทุกคนถ้าเราไปทางนั้นเราอาจจะเจอ diamond ก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหมล่ะงั้นก็ไปกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนยังไงแล้วก็มีทอตั้ง32อันเนี่ยงั้นก็เดินไปเลยดีกว่า เฮ้ยทางเปี่ยวน่ากลัวมากเลยเนี่ยทุกคนเอาวะไปกันเลย
1 hour later.
ทุกคนตอนนี้หวานเดินได้มาประมาณ5 นาทีแล้วทุกคนแต่ว่าทุกคนเห็นนั่นไหมทางออกหวานเจอทางออกแล้วทุกคนหวานเดินมาตั้ง5 นาที10 นาทีแล้วเนี่ยเฮ้ยตายเถอะ ในที่สุดก็เจอทางออกแล้วทุกคนไปกันเลยดีกว่าไม่ได้ไดมอนด์ก็ช่างมันเถอะ ทางออกอิสระของฉัน เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวทำไมฮะ เดี๋ยวอะไรกันเนี่ยโอ้ยกลัวเฮ้ยเฮ้ยอะไรโอ้ยอะไรกันเนี่ย โอ้ย creeper มาดิมาดิมาอุ้ยโอ้ย ข้างนอกนั่นมันอะไรกันนะทุกคน นั่นมัน เปรตหัวลำโพงไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนะทำไมทางออกมันมีแต่เปรตหัวลำโพงแบบนี้อ่ะ อย่าบอกนะว่าเราหลงมาอยู่ในดงของเปรตหัวลำโพงอ่ะ เฮ้ยไม่เอานะไม่เอาไม่เอาถ้าออกไปต้องตายแน่ๆเลยอ่ะ เอาไงดีวะจะกลับก็ไม่ได้แล้วสิเฮ้ยเอาวะขอดูหน่อยสิฮึบ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยน่ากลัวจังเฮ้ย โหซ้ายก็มีขวาก็มี เอาไงดีวะเนี่ย น่ากลัวจังเลยอะเอาไงดีวะเนี่ยมันคงไม่ทำร้ายเราหรอกใช่ไหม เดี๋ยวเอ๊ะทุกคนแต่เดี๋ยวนะทำไมหัวใจเราเหลือแค่5 ดวงล่ะอย่าบอกนะว่าไม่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  ทำไมต้องกลายร่างเป็นเปรตหัวลำโพงด้วยเนี่ยโอ้ยทุกคนหวานอยากกลายร่างเป็นตัวที่มันน่ารักน่ารักไม่ใช่เปรตหัวลำโพงแบบนี้เฮ้ยแต่ว่า จะถือว่าเป็นโชคดีหรือโชคร้ายดีเนี่ยที่กลายเป็นเปรตหัวลำโพงแต่ว่ามาอยู่ในดงเปรตหัวลำโพงด้วยกันเนี่ย หวัดดีสวัสดีจ้าเด็กใหม่ใช่ไหมจ้า เด็กใหม่อะไรหรอก็เด็กใหม่ที่แปลงร่างเป็นเปรตหัวลำโพงยังไงล่ะเธอรู้ได้ไงอะว่าฉันแปลงร่างเป็นเปรตหัวลำโพงแหมคนมันดูออกอยู่แล้วล่ะจ้ะไม่มีเปรตตัวไหนที่มันโวยวายหรอก ขอโทษละกันนะที่โวยวายแต่ฉันไม่ได้อยากแปลงร่างเป็นเปรตหัวลำโพงจริงๆนี่นาดูสิฉันมีปากตั้ง2 อันแล้วก็ตัวก็สูงแถมสีผิวก็อย่างกับต้นไม้อะแบบนี้ฉันก็ไม่น่ารักนะสินี่ปากเสียนะยะมาบอกว่าพวกเราไม่น่ารักน่ะโอ้ฉันขอโทษแต่ฉันไม่ต้องการแบบนี้นี่นะเฮ้ยเดี๋ยวเธอก็ชินไปเองหรอกเดี๋ยวฉันจะพาไปรู้จักเพื่อนๆนะเธอลองเดินไปแล้วก็ทักทายดูสิโอเค แต่ฉันไม่อยากแปลงร่างเป็นแบบนี้ซะหน่อยอ่ะโอ้ทุกคนดูเราเดินสิโอ้อย่างกับตะเกียบเลยอะโอ้ โหแล้วแถวนี้ก็มีแต่เปรตด้วยสิทุกคนถ้าเราไปทักทายผิดเขาจะต่อยหน้าเราไหมเนี่ยเอาวะทุกคนแต่เป็นเปรตหัวลำโพงเนี่ยวันนึกว่าพลังชีวิตมันจะเยอะซะอีกแต่ที่ไหนได้มีหัวใจแค่5 ดวงเองน้อยกว่าคนปกติอีกทุกคนเฮ้ยเอาวะ ทักทายใครดีวะเนี่ย เมื่อกี้เราทักคนนู้นใช่ไหมงั้นก็ ขอเดินดูก่อนแล้วกัน คนนั้นละกันทำไมเขายืนอยู่คนเดียวเลยเนี่ยหรือว่าเพื่อนเขาจะไม่คบกันนะ สวัสดีค่ะคุณเปรตหัวลำโพงโอ้หวัดดีแม่สาวน้อยฉันชื่อแจ็คกี้ ฉันชื่อน้ำหวานนะคะโอ้ว่าไงจ๊ะแม่น้ำหวานสุดสวยสวัสดีค่ะคือที่นี่คือหมู่บ้านเปรตเหรอคะหรือว่าดงเปรตหรือว่าอะไรยังไงใช่แล้วจ้าอย่างที่เธอคิดน่ะที่นี่ก็คือหมู่บ้านเปรตเองแหละมันอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของป่าสิ่งที่สังเกตได้ง่ายๆก็คือใบไม้สีชมพูอ๋อเออว่ะ ปกติไบโอมมันไม่มีต้นไม้สีชมพูเนี่ยทุกคนที่มันเป็นดอกเหมือนซากุระแต่ว่าที่เล่นมานะไม่เคยเจอเลยอะแต่ตรงนี้มันมีอะก็นั่นแหละจ้ะแม่สาวน้อยโอเคทุกคนแบบว่าเราไปทักทายคนอื่นบ้างดีกว่าแต่ว่าพวกเปรตเขาก็ใจดีนะเขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายเราซะหน่อยเฮ้ยค่อยดีขึ้นหน่อย ไหนขอดูซิ แล้วมันมีแต่เปรตที่ตัวเท่ากันมันไม่มีหัวหน้าเปรตหรือว่าราชินีเปรตบ้างเหรอ
A few minutes later.
เฮ้ยทุกคนพอทำการสำรวจไปสำรวจมาก็พบว่าเปรตหัวลำโพงอ่ะมีเยอะมากๆจริงๆทุกคนคงจะหมายความที่เขาพูดนั่นแหละนี่คือหมู่บ้านของพวกเปรตสินะทุกคนดูแต่ละที่สิอุ้ยตกใจหมดมายืนจ้องหน้ากันแบบนี้ได้ไงเอ้ยทุกคนแต่จะว่าไปเป็นเปรตก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยพวก creeper พวก monster ไม่ทำร้ายเราเลยอ่ะมันแค่มองหน้าเราเฉยๆนี่เห็นไหมขนาดเราไปดันๆมันอ่ะมันยังไม่ทำร้ายเราเลยทุกคนดูดิ นี่แน่ว้ายว้ายโอ้ โอมโอ้ เปรตสองตัวตายเลยฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจอุ้ยเพื่อนมันจะฆ่าเราไหมน่ะเอ้ยเราไม่ทำซะหน่อย creeper ต่างหากเป็นคนทำ โอเคทุกคนไหนขอสำรวจเพิ่มอีกนิดสิหวานอยากรู้ว่าพวกวงจรชีวิตของพวกเปรตเนี่ยมันจะอยู่กันยังไงกินกันยังไงอยากรู้จริงๆเลย ก็มีเยอะเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะน่ะ นั่นมันอะไรวะน่ะทำไมเปรตตัวนั้นตัวใหญ่จังเลยอ่ะเดี๋ยวนะเหมือนมันจะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดเลยนะนั่นน่ะทำไมตัวมันถึงใหญ่ขนาดนั้นน่ะอย่าบอกนะว่ามันเป็นราชาแห่งเปรตอ่ะ อุ้ยสงสัยต้องไปถามเปรตแถวนี้หน่อยละ คุณคะเอาเขาไม่คุยกับเราอ่ะหรือเพราะเราเป็นเปรตหน้าใหม่ คุยกับใครดีวะเนี่ยคุณคะคุณคะ เปรต เขาไม่คุยกับเราอีกแล้วอ่ะโอ้ทำไมอ่ะหรือเพราะเราเป็นเปรตหน้าใหม่เหรอเพราะเขาใหญ่มากเลยอ่ะถ้าเผลอไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาคงเหยียบเราตายแน่ๆเลยถามคนนี้แล้วกัน คุณเปรตคะคุณทำไมเปรตตัวนั้นตัวโตจังเลยอ่ะเขาเป็นใครเหรอคะโอ้ยแม่หนูฉันจะบอกให้นะคนนั้นน่ะเขาคือราชาแห่งเปรตเขาเป็นเปรตตัวแรกที่ถือกำเนิดในหมู่บ้านของเราน่ะโอ้เหรอคะอุ้ยมีหน้าล่ะถึงได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ใช่แล้วล่ะจ้ะเขาน่ะถือเป็นรุ่นทวดของที่นี่เลยแหละนะเขาน่ะเป็นผู้อาวุโสของที่นี่เลยล่ะโอ้เหรอคะคุณปู่ อุ้ยถ้าขนาดนั้นนะมิน่าล่ะตัวถึงได้ใหญ่แปลว่าพละกำลังของเขาจะต้องแข็งแกร่งมากเลยใช่ไหมคะ โอ้เหมือนปู่เคยได้ยินมาว่าตำนานของเขาน่ะเคยไปถล่มเมืองไททันมาตั้ง20ที่เลยนะด้วยตัวคนเดียว ขนาดนั้นเลยเหรอคะเนี่ยอุ้ยโคตรเท่เลยอะอุ้ยทุกคนนี่ก็เป็นข้อพิสูจน์แล้วแหละว่าเปรตอะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดโอ้ทุกคนดูเอาไว้นะนี่คือราชาแห่งเปรตหัวลำโพงนะคะทุกคนตัวใหญ่มากๆเลยหวานอยากเข้าไปดูใกล้ๆอะไหนดูสิ โอ้ดูไกลๆก็โตแล้วนะพอมาอยู่ใกล้ๆเนี่ยตัวโตกว่าเดิมอีก เขาจะเหยียบเราไหมเนี่ยเขาจะถือว่าเราลบหลู่ไหมเนี่ยถ้าเราไปใกล้เนี่ย ไหนขอเทียบตัวสิ โอ้โหทุกคนเรายังไม่ถึงหัวเข่าเขาเลยอะดูดิ เรายังไม่ถึงข้อเข่าเขาเลยอะโอ้เงยหน้านี่มีแบบ มีหวาดเสียวเลยอะโอ้เขาจะเหยียบเราไหมเนี่ยเราขออยู่ไกลๆแล้วกัน ทุกคนก็นั่นแหละค่ะทุกคนคลิปนี้ก็คือการเอาชีวิตรอดเป็นเปรตนะคะแล้วก็ให้ทุกคนได้มาเห็นหมู่บ้านของเปรตแล้วก็ราชาแห่งเปรตหัวลำโพงด้วยเป็นยังไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้สนุกหรือเปล่าหวานจะขอทำการจบคลิปไปพร้อมกับราชาแห่งเปรตนะคะทุกคนโอ้โหดูสิตัวใหญ่มากๆเลยแต่ว่าทุกคนลืมอะไรหรือเปล่า เราจะกลับร่างเดิมยังไงเนี่ยฉันไม่ได้อยากเป็นเปรตตลอดชีวิตนะทำไงดีเนี่ยอยากกลับร่างเดิมแล้วอะอยากหัวสองสีเหมือนเดิมไม่ได้อยากเป็นไอ้ขาตะเกียบแบบนี้ <laughs> ทุกคนทำยังไงดีเนี่ยโอ้สงสัยคงต้องทำอย่างเดียวก็คือทำใจแล้วแหละทุกคน เอาเถอะแค่เอามอดนี้ออกก็น่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเหรอมั้งนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หวานแล้วก็หมู่บ้านเปรตด้วยนะคะทุกคนแล้วก็กดไลค์ให้กับราชาแห่งเปรตหัวลำโพงด้วยนะคะทุกคนคลิปนี้สนุกหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่หวานด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญอยากให้แปลงร่างเป็นตัวอะไรหรือว่าใช้ชีวิตเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะทุกคนเดี๋ยวพี่หวานจะมาไล่อ่านแล้วก็มาทำคลิปให้นะงั้นก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หวานด้วยนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ See you again Yahoo!